สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องง่ายที่สุดเรื่องหนึ่งที่หลายคนมองข้าม แต่มันช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้ไวขึ้นและสุขภาพไตดีขึ้นอย่างเห็นผล นั่นคือวิธีดื่มน้ำครับ ถ้าคุณดูคลิปนี้จนจบ คุณจะได้3เทคนิคที่ทำตามได้ทันที ทั้งการเลือกชนิดน้ำ ปริมาณที่พอดีกับตัวเอง และช่วงเวลาที่ดื่มให้เกิดประโยชน์สูงสุด ใครที่กำลังเริ่มดูแลตัวเอง หรืออยากหยุดน้ำหนักไม่ให้เด้งกลับ ห้ามพลาดครับ ก่อนเริ่ม ถ้าคุณชมจาก YouTube ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ ส่วนใครชมจาก Facebook กดไลค์ กดแชร์เก็บไว้ดู แล้วกดติดตามเพจ เพื่อไม่พลาดคลิปสุขภาพดีๆครับ เราทุกคนรู้ว่าร่างกายต้องการน้ำ แต่สิ่งที่มักพลาดคือชนิดน้ำที่ดื่ม ปริมาณที่เหมาะ และจังหวะเวลาที่สอดคล้องกับการใช้ชีวิต หากเติมน้ำตาลเหลวเข้าร่างกายบ่อย ร่างกายจะเลือกใช้น้ำตาลก่อน และไม่แตะไขมันเก่าที่สะสมอยู่ การเผาผลาญไขมันจึงช้าลง ตรงกันข้าม ถ้าดื่มน้ำถูกหลัก ระบบไหลเวียน การย่อย และการขับของเสียจะทำงานเต็มประสิทธิภาพ ไตไม่ต้องทำงานหนักเกิน และร่างกายหันไปใช้ไขมันเป็นพลังงานได้ง่ายขึ้น เทคนิคแรก เลือกชนิดน้ำให้เป็น หลักการคือเลือกน้ำที่ไม่มีน้ำตาลเติม และไม่มีแคลอรี่แฝง เพื่อไม่ตัดวงจรการดึงไขมันมาใช้ ดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักสะอาดอุณหภูมิตามชอบ ดีต่อการกรองของเสียของไต ดื่มชาที่ไม่หวาน เช่น ชาเขียว ชาขาว ชาดำ โดยไม่เติมน้ำตาล นมข้น หรือไซรัป และกาแฟดำไม่หวาน ไม่เติมครีมเทียมหรือไซรัป ควรหลีกเลี่ยงน้ำหวานทุกชนิด น้ำอัดลม ชานมหวาน กาแฟใส่นมและไซรัป น้ำผลไม้ที่หวานจัดหรือเติมน้ำเชื่อม และเครื่องดื่มเกลือแร่หวานในวันที่ไม่ได้เสียเหงื่อมากจริงๆ เพราะเพิ่มพลังงานเกินจำเป็น หากอยากได้รสชาติให้ชงชาอ่อนๆ แบบไม่หวาน ใช้กลิ่นมินท์หรือดอกเก๊กฮวยช่วย กาแฟดำใส่น้ำแข็งได้แต่เลี่ยงครีมเทียมและไซรัป ตั้งกฎส่วนตัวว่าในช่วงควบคุมน้ำหนัก เทคนิคที่ 2 กำหนดปริมาณน้ำให้พอดีตัว ถ้าไม่อยากคำนวณให้ตั้งไว้ 1.5 ถึง 2 ลิตรต่อวันสำหรับผู้ใหญ่สุขภาพปกติ แล้วปรับเพิ่มตามกิจกรรมและอากาศ ถ้าอยากคำนวณส่วนบุคคล ให้ใช้น้ำหนักตัวคูณ 30 มิลลิลิตร แล้วปรับเพิ่มประมาณ 10% ในวันที่ออกแรงหรืออากาศร้อน ตัวอย่างเช่นน้ำหนัก 50 กิโลกรัมคูณ 30 เท่ากับ 1,500 มิลลิลิตร ปรับเพิ่มเป็นประมาณ 1,650 มิลลิลิตรต่อวัน หากออกกำลังกายหนัก เหงื่อมาก เพิ่มอีก 0.5 ถึง 1 ลิตรทวนตามความเหมาะสม ดื่มน้อยไปจะทำให้ปัสสาวะเข้ม ขับของเสียช้า เสี่ยงติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ มีตะกอนค้างง่ายเสี่ยงนิ่ว เวียนศีรษะ เหนื่อยง่าย การไหลเวียนไม่ดี ส่วนการอัดน้ำครั้งละมากๆ ทั้งที่ไม่ได้เสียเหงื่อ อาจทำให้เกลือแร่เจือจาง เวียนศีรษะ และไม่สบายตัว ผู้ป่วยโรคไต โรคหัวใจ หรือมีอาการบวม ต้องปฏิบัติตามคำแนะนำแพทย์เรื่องปริมาณน้ำอย่างเคร่งครัด เทคนิคที่ 3 จังหวะเวลาที่ทำให้เผาผลาญลื่นขึ้น หลักคิดคือกระจายการดื่มตลอดวัน ไม่อัดช่วงใดช่วงหนึ่ง แผนตัวอย่างหนึ่งวันคือหลังตื่นนอนดื่มน้ำหนึ่งแก้วขนาดกลาง เพื่อปลุกระบบย่อยและการไหลเวียน ก่อนมื้ออาหาร 20 นาทีถึง 30 นาทีดื่มหนึ่งแก้วเล็ก เพื่อช่วยควบคุมความหิว ระหว่างวันจิบเป็นระยะให้ครบโควตา หลังออกกำลังกายเติม 0.5 ถึง 1 ลิตรตามเหงื่อที่เสียไป และก่อนนอนเลี่ยงดื่มครั้งละมาก เพื่อลดการตื่นปัสสาวะกลางดึก ตัวช่วยไม่ให้ลืมคือพกขวดส่วนตัวมีสเกนแบ่งเป้าหมายเช้า เที่ยงบ่าย ตั้งเตือนบนโทรศัพท์ทุก 1-2 ชั่วโมงให้จิบน้ำ 2-3 อึก และทำจุดดื่มประจำ เช่น ถึงโต๊ะทำงานดื่ม 1 แก้ว ออกจากห้องประชุมดื่ม 1 แก้ว วันนี้เริ่ม 3 ข้อนี้ก่อน เปลี่ยนเครื่องดื่มทั้งหมดเป็นน้ำเปล่า ชาไม่หวาน หรือกาแฟดำ ตั้งโควตาน้ำตามน้ำหนักตัว และเพิ่มเมื่อออกกำลังกายหรือเจออากาศร้อน กระจายน้ำทั้งวัน และหลีกเลี่ยงการอัดน้ำก่อนนอน สัญญาณว่าทำถูกทางคือปัสสาวะสีอ่อนลง ร่างกายสดชื่นขึ้น ความอยากของหวานลดลง คุมมื้อหลักได้ดีขึ้น ระดับพลังงานระหว่างวันนิ่งขึ้น และออกกำลังกายได้นานขึ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้คนที่คุณห่วงใย คอมเมนต์บอกน้ำหนักตัว เวลาตื่นและเข้านอน และระดับกิจกรรมประจำวัน ผมจะช่วยตั้งโควตาน้ำรายวันและตารางดื่มเฉพาะตัวให้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ